ขั้นที่ 7 นะคะ การปิดปีและการออกงบค่ะ ขั้นแรกนะคะ จะทำการคำนวณยอดเจ้าหนี้ค่ะ เข้าที่ซื้อ 8 ค่ะ คำนวณยอดเจ้าหนี้ใหม่ รหัสผู้จำหน่ายจากนะคะ เราจะเว้นไว้ค่ะ ส่วนถึงนะคะ เราจะใส่รหัสเจ้าหนี้คนสุดท้ายค่ะ กดตกลงค่ะ คำนวณค่ะ ตกลงค่ะ ต่อมานะคะ จะคำนวณยอดลูกหนี้ค่ะ เข้าที่ขาย B ค่ะ คำนวณยอดลูกหนี้ใหม่ รหัสลูกค้าจากนะคะ จะเว้นไว้ค่ะ ส่วนถึงนะคะ เราจะใส่รหัสของลูกหนี้คนสุดท้ายค่ะ กดตกลงค่ะ คำนวณค่ะ ต่อมานะคะ จะคำนวณยอดสินค้าคงเหลือค่ะ เข้าที่สินค้า 7 ค่ะ ซ่อมแซมระบบสินค้า 4 ค่ะ คำนวณยอดสะสมคงเหลือลงบัญชี รหัสสินค้าจากนะคะ เราจะใส่รหัสสินค้าตัวแรกค่ะ ส่วนถึงนะคะ จะใส่รหัสสินค้าตัวสุดท้ายค่ะ กดคำนวณค่ะ ตกลงค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการผ่านรายการบัญชีไปยังบัญชีแยกประเภทค่ะ เข้าที่บัญชี 1 ค่ะ ลงประจำ รายการที่ยังไม่ผ่านบัญชี สมุดรายวัน จากนั้นกดตรงนี้ค่ะ สีแดงๆ ใบสำคัญจากนะคะ เราจะเว้นไว้ค่ะ ส่วนถึงนะคะ จะใส่ 99 ไทยค่ะ วันที่จากนะคะ จะใส่วันที่ 1 เดือน 1 แล้วก็ปีที่เราจะปิดค่ะ ถึงนะคะก็คือสิ้นปีค่ะ จากนั้นกดทำงานค่ะ กดตกลงค่ะ ต่อมาจะออกงบกันค่ะ เข้าที่รายงาน พิมพ์รายงาน ข้อ 5 ค่ะ รายงานบัญชี 6 ค่ะ งบทดลอง งบทดลองแบบเต็ม วันที่จากนะคะ จะใส่วันที่ 1 เดือน 1 2012 ค่ะ ส่วนถึงนะคะ ก็จะใส่สิ้นปีค่ะ จากนั้นกดปริ้นค่ะ แสดงผลนะคะ เราเลือกจอภาพค่ะ จากนั้นกดตกลง และนี่ก็คืองบของเราค่ะ